ตอนนี้รถสะเทือนมากนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากจะให้เพื่อนๆดูว่าเวลาสาตั้ง การสะเทือนแล้วภาพออกมามันจะโอเคไหม ก็อาจจะเบลอๆหน่อยนะคะเพราะว่าถ่ายในรถ กระจกมัน ไม่แจ่มกระจกไม่ได้ล้างรถเลยมันจะมัวๆหน่อย เนี่ย คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะเวลาเราโหลดแล้ว ตอนนี้ถนนไม่ค่อยเรียบ เวลารถมันสะเทือนแล้ว ภาพมันจะเคลื่อนไหมเดี๋ยวดู ภาพมันจะโยกเยกโยกเยกไหม ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เส้นนี้ นี่ เป็นช่วงเนินเขา แล้วก็ลงไปที่ถนนนี้ ใช้ระบบกันสั่นนะคะเพื่อนๆรถมันวิ่งแล้วมันสั่นมากเดี๋ยวต้องดูกันนะคะ ว่ามันโอเคไหม นี่ค่ะ อันนี้สามารถลองกล้องนะคะดูว่ามันจะโอเคไหมนะคะ ตอนนี้ถ่ายอยู่ที่ 4K 24 นะคะ มาถ่ายกันที่ 4K 24 นะคะ จากกล้อง GoPro Hero 9 GoPro Hero 9 GoPro Hero 9 เป็นอะไรนี่ นี่นะคะ Hyper Smooth จะโอเคไหม เราตั้งค่า Hyper Smooth นะคะ ว่า เวลารถวิ่งกระแทกกระแทกมากๆเนี่ย ภาพมันจะเคลื่อนไหวไหมนะคะ อันนี้ ซูมภาพได้สวยมากเลย เนี่ย มันก็จะโอเคกับใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะว่าเส้นนี้มันจะมีแดดนิดๆนะคะว่าภาพออกมามันจะโอเคกว่า แล้วเรามาดูด้านข้างนะคะ สภาพมีแสงนะคะ ประมาณ 25% ด้านนี้ วันนี้เริ่มมีแดดนิดๆนะคะ ไม่มีหมอก เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ ส่วนลำโพงสาไม่แน่ใจว่ามันจะชัดไหม เดี๋ยวนะ เนี่ยให้ดูด้านนี้ อันนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะ นี่ มือใหม่นะคะ มือใหม่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะขับรถย้อนมาทางทิศตะวันตกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ สาจะให้ดูว่ามันโอเคไหม นี่ค่ะ มีเพื่อนแนะนำบอกว่าใช้กล้องของ GoPro นะคะ ต้องมีแสงภาพออกมาจะชัดมากเลย สาไม่แน่ใจว่า มันจะชัดมากน้อยขนาดไหนนะคะ ลองดู เนี่ย วันนี้สามาลองกล้องดูนะคะเพื่อนๆว่ามันจะโอเคไหม ถ่ายอยู่ที่ 4K 24 นะคะเพื่อนๆ ยังไม่ลองถึง 60 นะคะ ลองดูก่อนเนาะ เอาไว้คลิปหน้า เพราะว่า นี่ค่ะ เป็นไงบ้าง นี่ค่ะ จะลองเดินดูนะคะ ภาพมันชัดไหมเอ่ย ไมโครโฟนจะมีอยู่ประมาณ 3 ที่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องลองโหลดลง YouTube ดูว่า ไมค์มันจะโอเคไหม นี่ค่ะ วิวสวยมากเลยตรงนี้ วิว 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 นี่ค่ะ สาลองเดินดูนะ อันนี้จะเป็นทุ่งหญ้านะคะ วันนี้สาไม่ได้ไป เมืองไกลนะคะ เอาแค่ใกล้ๆบ้าน เพราะว่า พระอาทิตย์มันมีระยะเวลาสั้นๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ นอกนั้นก็จะไม่มีแสงแดด เพราะว่าสามาลองกล้องดูว่า พอถ่ายกับแสงรำไรเนี่ย กล้องมันจะโอเคไหม เนี่ย สาได้ดูตรงนี้ โอ้ หนาวมากเลย โอ้ น่าจะโอเคอยู่นะ ว้าว พอได้กล้องมาซีเรียสกับการตั้งค่ามาก เพราะว่าสภาพอากาศที่เยอรมันช่วงนี้มันไม่ค่อยมีแสงแดดเนาะ พยายามจะตั้งค่าให้มัน smooth กับบรรยากาศให้ภาพออกมาแล้วสวยเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอเคไหมลองดู จ๋าลองวิ่งดูนะ ลองวิ่งดู ว่าภาพมันจะเคลื่อนไหม โอ้ มองหน้าเราทำไม มองหน้าเราทำไม มือเริ่มเย็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ สาวว่ากล้อง GoPro นะคะ มันจะเหมาะ สาวว่ากล้อง GoPro นะคะ มันจะเหมาะกับ outdoor มาก เหมาะสำหรับท่องเที่ยวสำหรับคนที่ทำกิจกรรมนะคะ สำหรับคนที่ทำวิดีโอเกี่ยวกับท่องเที่ยวและกิจกรรม สาวว่ากล้อง GoPro เหมาะมาก เนี่ยค่ะ ช่วงปีนเขาช่วงอะไรนะ วิวนะคะภูเขา ตรงนั้นก็จะเป็นม้านะ เนี่ยค่ะ เป็นม้าเลย ฮู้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  ลองดู นี่วกไปวนมา เดินย้อนไปย้อนมาดีค่ะเพื่อน สายจะบอกว่า มันสะดวกอย่างหนึ่งคือ เราไม่ต้องเปลี่ยนเป็นกล้องหน้ากล้องหลังเหมือนในโทรศัพท์นะคะ คือเราจะหมุนได้เลย ถ้าเราจะถ่ายกล้องหน้าเราก็หมุนมาด้านหน้านะคะ ถ้าถ่ายกล้องหลังก็หมุนไปด้านหลังเนี่ยค่ะ คลิปทดลองการถ่ายกล้อง GoPro นะคะ จะให้เพื่อนๆดูว่ามันมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ก็ สาก็คงจะได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปสาเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มันถ่ายในกระจกแล้วกระจกมันได้ล้างแล้วภาพออกมามันก็คงไม่จะไม่โอเคค่ะเพื่อนๆเราลองกล้องแล้วถ่ายตรงไหนก็ได้ กระจกไม่ได้ล้าง มันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง ลองดูว่ามันจะสวยมากน้อยขนาดไหนนะ